Just going insane.
โอสเรา Owen นะ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง SOLOIST วันนี้เราก็มาเล่นเกม RoV เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นคิวเลนเนาะ ในเมนคลิปนาคอสมีคนขอมาให้ผมเล่นนี้ ปกติผมก็จะเล่นแต่นาคอสฟอร์เรนอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็เมนใต้คลิปได้นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นตัวคิวเลนนะครับ เล่นสาย jungle เนาะ เล่นคิวเลนเราก็จะเริ่มฟาร์มที่ buff แดงก่อนเลย เพราะว่าตัวเราไม่ใช้ mana เนาะเราก็เปิดที่ buff แดงก่อนได้เลย คิวเลนเป็นตัวที่ ต้นเกมไม่ค่อยจะ มี damage อะไรมากนะครับ ต้องจำเป็นต้องใช้ของพอสมควรนะครับ ในช่วงกลางเกมคิวเลนนี่จะแบบโหดมากๆเลยนะครับ late game ก็ คือหันหลังแค่นิดเดียวก็คือตายได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวมันก็จะบาง ก็โดนมีโอกาสโดนสวนตายได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดฆ่าได้ก็ไหลยาวๆครับ ฟาร์มแดงเสร็จเราก็จะไปแท็กกลางนะครับ โอ้แต่เลสเตอร์ตีกันหมดแหละเหลืออยู่ตัวเดียว ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปเอา buff ฟ้าต่อเลยนะครับ ให้เราเวล4เราถึงจะสามารถ gank เพื่อนได้นะครับ คิวเลนนี่ถ้ายังไม่4ถ้าจะไปฝืนบวกนี่ผมว่าสุ่ม4สุ่ม5ผมว่าก็ตาย ได้นะครับ ต้นเกมต้องรอ4ก่อน ถึงค่อย gank กับเพื่อนได้ เราสามารถดักพุ่มเขาได้นะ ถ้าเกิดดักได้เราก็รอดัก รอดักเขาได้นะ เพราะว่ามังกรเกิดแล้วเขาก็จะมาเดินโซนแถวมังกรกันนะครับ ช็อตนี้ต้องสักหน่อยแล้วแหละ คิวเลนชึบโป๊ะ เฮ้ย โป๊ะตัว โอเลนจะไปไหน ชึบ เฮ้ยเฮ้ย โป๊ะ คิวเลนฝั่งนู้นเอาหรือเปล่า เฮ้ย ลาด โป๊ะ เฮ้ยคิวเลน โป๊ะได้ mega kill ปะเนี่ย โอ้โห mega kill ใน2 นาที เฮ้ยจึ๊บช็อตนี้ผม หิวไปหน่อยนะครับ ควรจะกลับได้แหละ เพราะว่าเลือด low แล้ว เล่นเพลินไปหน่อยนะครับช็อตเมื่อกี้ เล่นเป็นช็อตติดลมนะครับช็อตเมื่อกี้ เวลาเล่นเราต้องคำนวณ HP เราดีๆนะครับ ว่าเราพร้อม fight หรือเปล่า แบบช็อตเมื่อกี้ผมก็พลาดไปเนาะ แล้วก็มาฟาร์ม กลับมาฟาร์มเลนต่อ เราก็ฟาร์มไปก่อนเนาะ เล่นป่าพื้นฐานเราก็ฟาร์มให้เรามีของไว้นะครับ คาเฟนี่ชึบโป๊ะ แตกไป2นะครับ เราได้ shutdown คาเฟนี่ด้วยนะ ได้ตัวของคิวเลนกับคาเฟนี่มา ช็อตนี้เราทำได้ดีนะครับ แล้วก็ ฟาร์มมังกรต่อเลยนะครับ ทำให้ทีมเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็เดินเกมง่ายขึ้นนะครับ เฮ้ยเราจะเอาเหรอช็อตนี้ยังไงดี ชึบชึบ โป๊ะ ช็อตนี้เราต้องถอยก่อนนะครับเพราะว่าคาเฟนี่เขารอซ้อนอยู่เนาะ เพราะถ้าเราไม่ถอยก็เดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายตายเองนะครับ แล้วก็ถอยก่อนเนาะ การเล่นป่าแต่ละตัวก็จะมีเทคนิคการเล่นคล้ายกันนะครับแบบช็อต เล่นคล้ายๆกันเลยแต่ว่าทำให้การเงินเรานำ ฝ่ายตรงข้ามได้ก็ถือว่าเล่นป่าสำเร็จแล้วครับ ทำยังไงก็ได้เนาะ แท็ก wave creep ในแต่ละเลนนะครับโมเลนมาแบบนี้ชึบ ชึบ โป๊ะ fight เสร็จเราก็กลับมาฟาร์มต่อเนาะ เพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าครับเวลาเล่นเกมแบบแชทนี่เต้จะเด้งเก่งมากเลยนะ เฮ้ยคิวเลนปัว เฮ้ยฟอร์เรนเข้าเหรอ ชึบ เฮ้ยผิวฟอร์เรนผิวฟอร์เรนตายยากมากฟอร์เรนใน patch นี้ก็คือถูก buff ขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับค่อนข้างโกง ผิวเหรอปัวเข้าให้สิอะไรต่อคิวเลน ปัว คาเฟ่ต่อชุบ พวกทีมเข้าหน่อยเพื่อนปัว ปัวตัวเองด้วยนะครับช็อตเมื่อกี้ ก็ตายไปเนาะไม่เป็นไรแต่ว่าถือว่าช็อตเมื่อกี้เราคุ้มแล้วครับ แล้วก็มาฟาร์มต่อเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มี fight อะไรเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เราก็รอเพื่อน fight แล้วก็ fight เนาะ เล่นตามปกติเลยเนาะ wave กลางเข้าเราก็เคลียร์ได้เนาะครับ ก็เคลียร์ไป ทำให้เราได้เปรียบทางการเงินมากที่สุดนะครับทีมเราก็จะเล่นง่ายๆเนาะ เราก็จะสามารถแบ่ง คนในทีมได้ แล้วก็มังกรต่อเลยเนาะ สร้างความได้เปรียบให้มากที่สุดนะครับ ถ้าที่จะทำได้ เฮ้ยฟอร์เรนโป๊ะ โฟเรนว่าไงฟุบชึบ ฟุบ โป๊ะ ได้ตัวของ เขามา2เนาะ แล้วก็รอหา fight เพื่อน fight จังหวะสวยๆแล้วก็เข้าได้เลยนะครับ ฟุบฟุบ ปัว ชึบชึบ โอ้ย ช็อตนี้ผมก็เข้าลึกเกินไปหน่อยนะครับ พลาดไปเนาะช็อตนี้ ไม่มี fight หน้าที่ของเราก็ฟาร์มต่อเนาะ หาเงินนะครับ การเล่นคิวเลนก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เราก็สามารถเข้าได้เลยนะลาดโป๊ะนี่เลยครับ damage เราจะแรงมากเนาะ โดนอลิสเตอร์จับไปก็ไม่รอดเนาะฟอร์เรน เราก็เก็บพวก objective มังกรเล็กอะไรของเราไปนะครับ เฮ้ยลมเราเปิดแล้วต้องเข้าแล้วชึบ โอ้โหไม่ถึงนะครับ เฮ้ยโบเลน เฮ้ย โบเลนแตกโอ้โห แล้วก็ตายเนาะอย่างที่เห็นเลยครับว่า คิวเลน late game มันแรงก็จริงแต่ว่าตัวมันก็จะบางกลับมาปุ๊บ แล้วก็ฟาร์มต่อหาเงินไปนะครับ ไม่มี fight แล้วก็ฟาร์มเนาะเราจะได้แบกทีมได้ง่ายๆนะครับ ถ้ายังไม่มี fight แล้วก็ฟาร์มต่อเนาะ ดูใน item พลังแฝงก็จะขึ้นให้ไว้เลยนะครับ เพื่อนเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับ ช็อตตรงกลางว่ายังไงเพื่อน fight แล้วครับ เอาเข้าไปเลย ปุ๊บปุ๊บโป๊ะ โป๊ะ โมเลนต่อปุ๊บปุ๊บโป๊ะ triple kill นะครับ ปุ๊บปุ๊บหยอกฟอร์เรนหน่อย เหมือนเดิมเนาะนะครับ ถ้ามันยังไม่มี fight แล้วก็ รอ fight สวยๆแล้วค่อยเข้านะครับ ปุ๊บปุ๊บเฮ้ย โหคิวเลนฝั่งนู้นกับตายเนาะ ปุ๊บปุ๊บฟอร์เรน เข้าข้างหลังก็ยังไม่รอดนะครับเพราะว่า ถ้าเกิด เราเดินเกมได้ดีทีมก็จะเล่นได้ง่ายเนาะ แล้วก็เวท buff ฝั่งเขาให้หมดเลยนะครับ จุดนี้เราต้องวิ่งขึ้นไปปิด นะครับ ฟึบโป๊ะ คาเฟนี่ยังไงโอ้โห ไม่ถึงนะครับ คาเฟนี่เขายืนระยะดีเนาะ แล้วก็ตายไปเนาะช็อตนี้ เป็นช็อตพลาดของเราเนาะ ดูเหมือนฝั่งผมน่าจะจบได้นะครับ เกมนี้น่าจะจบนะครับ เอสแล้วอะ เราก็น่าจะเกิดไม่ทันเพื่อนก็น่าจะจบก่อนเนาะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การเล่นคิวเลน คลิปนี้จะเหมือนไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะ สอนนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ละเอียดมาก จบแล้ว โห เราไม่ได้ออกกล้องเลย ทีมเราก็จบแล้วนะครับ การเดินเกมของคิวเลนส่วนใหญ่ก็จะเหมือนป่าทั่วไปนะครับ ก็คลิปคิวเลนก็จะประมาณนี้นะครับ MVP ก็เป็นของเราไปเนาะตานี้ pentakill สุดหล่อเท่ ก็เกมของคลิปสอนเล่นคิวเลนก็จะประมาณนี้นะครับ สกอร์วันนี้ก็ kill 19 ตาย 5 assist 8 นะครับ MVP 12.4 เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บาย